สวัสดีครับชาวนาวันหยุดนะครับ ก็พามาที่กลุ่มท่าไม้นะครับอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับสวัสดีครับพี่วีระ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ผมเนี่ยแปลงการทำข้าวปลูกเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยผมจะมีหลายรุ่นนะแปลงดูข้าวเนี่ยดูอ้าวถ้าเกิดวิธีการทำเนี่ยนะถ้าเกิดนั้นแกล้งข้าวเห็นไหมวิธีการแกล้งข้าวเนี่ยผมลงมาเนี่ยใส่รองเท้าแตะด้วยนะแล้วดูข้าวก็จะแข็งแรงเนี่ยดูเนี่ยอ้าวเนี่ยกาบปุ๊บเนี่ยกดมาอย่างนี้อ้าวกาบเนี่ยเห็นไหมเด็ดสปริงหมดอะ ทุกคราวที่ผมทำกันเนี่ยแล้วรองเท้าใส่รองเท้าแตะลงมาได้เลยเนี่ยขนาดข้าวขนาดเนี้ยเนี่ย เห็นไหมใส่รองเท้าแตะไปได้เลยเนี่ย ใส่เนี่ยเดินลงไปในนาได้เลย แล้วก็เดินขึ้นได้เลยเนี่ยใส่รองเท้าแตะขึ้นมาเลย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแค่เปียกนิดๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ใส่รองเท้าแตะได้เลยครับเนี่ย วิธีการทำเนี่ยดูเนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยนะชาวนาก็ จะสบายแล้วการดำครั้งต่อไปก็ดำง่ายรถจะไม่ติดลม ผมทำมาผมลองมาหลายคราวแล้วผมก็ทำมาอย่างเงี้ย ทัดแรกโอ้โหจะไม่ไหวแล้วเราดำไม่ไหวติดลม ดึงกัน ให้เขามาดำทีแรกก็ยังไม่มีรถไม่พอในกลุ่มผมไม่พอยังไม่ได้ออกใหม่โอ้โหใครก็ไม่อยากมาดำบอกนาลมจังเลยอ่ะดำทุกปีเลยอ่ะ ทีนี้ไม่ต้องกลัวแล้วใครก็อยากมาดำนาผม นาผมดำมาเองก็สบาย ใครก็จงอยากจะมาดำแต่นาผมนะว่ามันไม่โลม ผมก็เลยแนะนำก็ชาวนาทั่วไปว่า ชาวนาที่กันนะก็แนะนำว่าให้ลองแกล้งข้าวดูใส่ทำเนี่ยฝังท่อไว้ ลองดูเนี่ยในนาเนี่ยขนาดเนี้ยมันไม่โหลมแล้วเนี่ยอาทิตย์เดียวก็แห้งแกกเนี่ยก่อนจะเกี่ยวเนี่ย รถวิ่งได้สบายเลยเนี่ยครับ
อย่างนี้ข้าวที่ได้ก็มีความชื้นต่ำนะครับ
ครับความชื้นต่ำแล้วเนี่ย แล้วด้วยข้าวจะแข็งแรงหมดอ่ะเนี่ย
อันนี้ข้าวติดสปริงนะครับ
เห็นไหมข้าวตีสปริงนะ จะไม่โหลมเลยเนี่ย ลงไปเนี่ย ครับข้าวก็จะแข็ง